ทำไมนายต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะชยุทธ นายก็รู้ว่าโทษมันร้ายแรงแค่ไหน เลิกเถอะชยุทธ
พ่อพาฉันเดินทางนี้ ฉันต้องเดินให้สุด
แต่จุดจบมันไม่เคยสวยงามนะ
ฉันต้องการสร้างตัว ทำเพื่อคนที่ฉันรัก เธอมองไม่ออกเหรอ ว่าฉันทำเพื่อใคร
ฉันรู้ ฉันรู้ว่านายดีกับฉันชยุทธ แต่ใจฉันจะเปิดรับเฉพาะสิ่งที่ควรรับเท่านั้นน่ะ
เพราะอะไร เพราะฉันไม่คู่ควรกับเธองั้นเหรอ หรือมีแต่ไอ้ลุย ที่เธอคิดว่ามันคู่ควร ไหนเธอบอกว่าเธอกับไอ้ลุยเป็นแค่เพื่อนไง
ลุยคือเพื่อน นายก็คือเพื่อน
แต่เธอชอบมันมากกว่าคำว่าเพื่อน ฉันดูออก
นี่ชยุทธ ฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันมีหัวใจ ถ้าใจฉันจะเปิดรับใครสักคนนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
กับไอ้ลุยเธอให้โอกาสมัน ทั้งๆที่มันไม่เคยดูแลเธอเลย มันหายหน้าไปตั้งหลายปี แต่เธอยังรอ แต่กับฉัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอ แต่เธอกลับสร้างกำแพงขึ้นมากั้นฉันงั้นเหรอ
นายต่างหากที่สร้างกำแพงชยุทธ ฟังให้ดีนะ ถ้านายเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งอะ มีอาชีพสุจริต แค่นี้ฉันก็รักนายได้แล้ว ตอนนี้นายรู้แล้วใช่ไหม ว่าทำไมฉันถึงรักนายไม่ได้สักที
หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ
ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะ
แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว
นายคงได้ยินหมดแล้ว
กลับหลบตา
ใช่
อยู่เรื่อยไป
ทำให้ฉันเข้าใจอะไรเยอะขึ้นเลยนิด ถ้าใจเธอเป็นเหมือนที่เธอพูดจริงๆ ฉันก็อยากจะบอกเธอ ว่าฉัน
ไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
ฉัน
นิด
สวัสดีครับน้าฝน
สวัสดีจ้ะ นี่เมื่อกี้คุยอะไรกับชยุทธทะเลาะกันหรือเปล่า
เปล่าแม่ ไม่ได้ทะเลาะแค่คุยด้วยเหตุและผลเท่านั้นน่ะ
เอาแล้วทำไมชยุทธก็เดินออกไปหน้าบึ้งแบบนั้นเล่า ฮะ
เฮ้ย พูดไปมันก็ยาวอีกอะไม่มีอะไรหรอกแม่
น้าครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่านะครับ
เอาจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ลุย มาตอนไหนเหรอ
สักพักหนึ่งแล้ว ฉันเจอแม่แล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อ้าว จะกลับแล้วเหรอ
อืมฉันมีธุระ นี่ขายแสง ขอบใจมากนะที่ดูแลแม่ฉันอย่างดีตลอดมา
ดูดูไขแสงเนี่ยน่าจะชอบลุยเนาะแม่ว่าอาการมันเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย
เออ ไม่รู้สิแม่
อืมแม่ว่าความจริงเนี่ยลุยกับไขแสงก็เหมาะสมกันดีว่าไหมลูก
คงงั้นมั้งแม่
สู้จะเอาให้เดือดจะเผาให้เลือดมันร้อนจะบุกจะลุยต่อกลอนไม่มีอุทธรณ์ไม่ถอยไม่ยอม